การครั้งหนึ่งณป่าที่เต็มไปด้วยหิมะหนานุ่มมีแมวยักษ์ที่น่ารักและฮิปโปโปน้อยทั้งคู่เป็นเพื่อนรักและชอบเล่นซนออกไปเที่ยวเล่นด้วยกันอยู่เสมอ วันหนึ่งแมวยักษ์และฮิปโปโปพากันออกไปเล่นข้างนอกเช่นทุกวันท่ามกลางหิมะที่กำลังตกโปรยปรายฮิปโปโปชวนแมวยักษ์ลองทำตุ๊กตาหิมะกันทั้งคู่ต่างก็ปั้นตุ๊กตาหิมะอย่างสนุกสนานจนไม่ทันรู้ตัวว่าพายุหิมะเริ่มโหมกระหน่ำ โอ้ยโอ้ยทำไมลมแรงจังเลยแมวยักษ์บ่นขณะที่ปั้นตุ๊กตาไป ทั้งคู่เล่นสนุกสนานจนลืมดูเวลาเมื่อมองไปรอบๆทั้งคู่ก็เริ่มรู้สึกไม่คุ้นเคยเอ๊ะเรามาทางไหนกันเราหลงทางแล้ว ทั้งคู่เริ่มหนาวตัวสั่นหิมะก็ตกแรงขึ้นเรื่อยๆเราต้องไปหาที่หลบพายุหิมะก่อนแมวยักษ์กับฮิปโปโปเดินไปหลบอยู่ใต้ต้นสนความหนาวและความหิวก็มาพร้อมๆกันแมวยักษ์บอกฮิปโปโปว่าฉันจะกินเธอเป็นอาหารฉันหิวมากฮิปโปโปน้อยร้องด้วยความตกใจเธอจะกินฉันได้อย่างไงกันเธอกับฉันเป็นเพื่อนกันนะแมวยักษ์หัวเราะแล้วบอกว่าฉันหยอกเธอเล่น ทั้งคู่หลบพายุหิมะอยู่นานแต่ก็ไม่มีทีท่าว่าหิมะพายุจะหยุดตกทั้งคู่ทั้งหนาวและหิวมากจนเผลอหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้นพายุสงบลงแล้วแมวยักษ์กับฮิปโปโปน้อยพากันหาทางกลับบ้านกว่าจะหาทางกลับบ้านได้ทั้งคู่ทั้งเหนื่อยและหิวพอกลับกันมาถึงบ้านทั้งคู่สัญญากันว่าจะไม่พากันออกไปเล่นไกลๆอีกแล้ว ตั้งแต่วันนั้นมาทั้งคู่ก็เล่นอยู่ใกล้ๆบ้านบางวันก็เล่นซ่อนหา แต่ก็ไม่เคยออกไปไหนไกลอีกเลยเพราะทั้งคู่กลัวจะหลงทางเหมือนครั้งก่อน